สวัสดีครับ พบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับ ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัว แซรี่มาลุกนะครับ ในร่างอวตาร หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก่อนเดี๋ยวก่อนครับ ใส่เอาไว้ ช่วยก่อนก่อน ทีมใส่ทีมดีเลยครับ นี่ครับ อัพเป็นอัลตร้านะครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี้ จะไปหาแร่แดะนะ ก็ใส่ หกหกหก อืม โอเคร้อยสี่สิบนะครับ ผมจะมารีวิวร้อยเลเวลร้อยสี่สิบครับ เกียร์ก็ที่ใส่ก็เกียร์ทองครับ นี่ครับรองเท้าปืนรองเท้าแล้วก็ เหรียญนะครับอืม ด่านที่จะไปรีวิวด่าน ด่านที่ สามร้อยกว่านะครับสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ด่านประจำที่ผมชอบเล่น โอเคนะครับ ไปก่อน โอเค มารีวิวเลยนะครับ ก่อนต้องอัพแร่ก่อน นี่ครับ ต้องเป็นสปีดเลย ก็ปรับโยกไปโยกมาครับดูครับโยกไป โอ้ขี้ขี้ขี้ตายครับแต่ขี้ ขี้รัวๆครับดูครับ ขี้รัวๆ ขี้รัวๆ ขี้รัวๆครับ ขี้รัวๆ ทำไมมันบังจังเลยครับ โอ้โห ขี้ เสียว่าด่านนี้ขี้ไม่ค่อยได้ผลครับ เพราะ ขี้รัวๆนะครับ ขี้ขี้ขี้ ขี้ขี้ ขี้รัวๆครับ โอ้เครื่องมันเต็มครับ